สวัสดีครับมาพบกับพวกเราอีกแล้วกับหมอแม็กแล้วก็หมอมิ้นวันนี้กับรายการ
อืม จริงหรือไม่
จริงหรือไม่ มีคนถามว่าจริงหรือไม่กินยาถ่ายนานๆแล้วทำให้ลำไส้พัง
อ่า ต้องบอกเลยว่าจริง
ก็โดยปกติเรากินอาหารก็จะผ่านปากหลอดอาหารกระเพาะแล้วก็ไปลำไส้เล็กการย่อยมันจะสิ้นสุดที่ลำไส้เล็กแล้วแหละส่วนที่มันร่างกายย่อยไม่ได้อะมันก็คือส่วนใหญ่เป็นพวกกากอาหารนะเนาะก็จะเดินทางไปสู่ลำไส้ใหญ่ซึ่งมีหน้าที่คอยดูดน้ำมาออก
อืม อ่า อ่า อืม อืม
สุดท้ายมันก็จะมากองรวมๆกันนั่นแหละคืออึพอมันเยอะมากพอมันก็ไปถ่างให้ลำไส้มันถ่างออกแล้วก็กระตุ้นให้เกิดเป็นอึออกมา
อืม หมายถึงว่าต้องมีปริมาณเยอะระดับหนึ่ง
พอสมควร
มันถึงไปกระตุ้นที่ผนังลำไส้ถูกไหม
อืม
แล้วทำให้เกิดความรู้สึกอยากถ่ายออกมา
ใช
ใช่ไหม
่
เพราะนั้นเนี่ยเขาถึงสอนนักสอนหนาไงว่าให้กินอาหารที่มีกากใยถูกไหมเพราะ
กินผักกินผลไม้
อ่า เพราะถ้าเรากินแต่อะไรที่มันย่อยได้เกือบหมด เช่นโปรตีนหรือแป้งอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีกากไง
อืม ใช่
ไม่มีกากก็เนื้ออึไม่มีก็ไม่ถ่ายใช่ไหมฮะ
พอไม่ถ่ายไปนานๆสะสมทีละเล็กละน้อยแต่ว่ามันอยู่นาน
กว่ามันจะได้เนื้อปริ
มันก็ดูดน้ำไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะแข็ง
มันก็เลยแข็ง เป็นที่มาของมนุษย์เราไงก็ฉลาดไงก็คิดค้นยาระบายขึ้นมาใช่ไหม
อืม
เพื่อกระตุ้นให้เกิดการถ่ายคือโกงธรรมชาติ ยาระบายก็มีหลายกลุ่มหลายประเภทด้วยกัน ซึ่งมีกี่ประเภทหลัก
สี่
แต่ไม่ใช่ทุกชนิดนะที่จะทำให้ลำไส้พัง ชนิดที่เป็นตัวร้าย
ซ่อนอยู่ในนี้แหละเดี๋ยวค่อยมาบอก
อ่า ชนิดแรกคืออะไร ยาระบาย
การออกฤทธิ์ชนิดแรกเรียกว่า osmotic laxative
ยากลุ่มนี้มีชื่ออะไรบ้างอะ
ก็พวกแลคตูโลสหรือว่ายาน้ำขาวๆอะยาถ่าย
เออ
Milk of Magnesia
เอ็มโอ เอ็ม เนาะ Milk of Magnesia นะ พวกนี้เนี่ยเป็น osmotic เออ ก็คือดึงน้ำเข้าหาตัว การทำงานของมันก็คือพอน้ำเข้ามาในลำไส้เยอะขึ้นเนี่ย มันก็ไปถ่างขยายลำไส้ แล้วก็ทำให้อุจจาระนิ่มขึ้นด้วยเนาะมันก็เลยรู้สึกอยากถ่ายแล้วก็ถ่ายง่ายขึ้นใช่ไหม
อืม ใช่ กลุ่มที่สองก็คือว่าพวกกลุ่ม emollient
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสตู อ่ากลุ่มนี้เนี่ยเมื่อตัวยาเข้าไปผสมอยู่ในอุจจาระเรานะ
softener
มันจะมีคุณสมบัติคือกักเก็บน้ำกักเก็บความชุ่มชื้นเหมือนครีมแพงๆอะเนาะเออ
อืม
มันก็เลยทำให้อุจจาระเราไม่แข็ง ข้อเสียของมันก็คือว่ามันไม่ได้สามารถทำให้แบบถ่ายได้ดั่งใจ แต่ข้อดีของมันคือ
ทำให้อุจจาระนิ่ม
นิ่มไม่ต้องเบ่งนั่นเอง มันก็เลยเหมาะกับ
อืม
คนบางกลุ่ม เช่นหลังผ่าตัด หลังคลอด หลังอะไรเงี้ยที่มีแผลมีอะไรเงี้ยฮะ เพราะถ้าเบ่งเนี่ยมันอาจจะทำให้แผลปริได้หรือเจ็บแผลได้ถูกไหม
อืม เบ่งมันก็จะทำให้มีการกระตุ้นนั่นแหละอืมอืม
ความดันสูงด้วยถูกไหมเนาะ ต่อไปกลุ่มที่สาม
bulk forming laxative
เดี๋ยวนี้มีขายกันเยอะแยะเลยเนาะ ก็คือ
พวกไฟเบอร์
จริงๆแล้วไฟเบอร์เนี่ยมันมีหลายประเภทนะ เดี๋ยวใครอยากรู้รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเรามีคลิปเนาะให้ไปติดตามนะ
อืม
เนาะ มีทั้งไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้ไม่ละลายน้ำได้ แต่เอาเป็นว่ามันโดยรวมเนี่ยมันทำให้เนื้ออุจจาระมากขึ้น แล้วอุจจาระไม่แข็ง กลุ่มนี้ข้อเเสียก็คือว่าบางไฟเบอร์บางชนิดเนี่ยมันต้องการน้ำไง
อืม
เป็นตัวที่ทำให้มันฟูหรือพองขึ้นมา
อืม
บางคนที่กินน้ำได้น้อยอย่างเงี้ยหรือคนไข้จำกัดน้ำเช่นเป็นโรคหัวใจโรคไตแล้วเขา
อืม กินปริมาณไม่สัมพันธ์กับไฟเบอร์บางชนิดอ่ะ
อ่ามันก็จะไม่ฟูไงฮะมันก็จะยิ่งแข็งยิ่งแพ็คอยู่ในลำไส้เรา
อืม อืม อืม
ก็ยิ่งไปกันใหญ่นะอันนี้ต้องระวังเนาะใครที่กินไฟเบอร์ก็ต้องทานน้ำตามเยอะๆด้วยกลุ่มสุดท้ายกลุ่มนี้แหละที่ทำให้ลำไส้พังก็คือกลุ่มที่เรียกว่า
อืม อืม Stimulant laxative stimulant ก็แปลว่ากระตุ้น
ยาระบายกลุ่มนี้ถ้าเราสังเกตง่ายๆก็คือถ้าเป็นภูมิปัญญาไทยนะก็ได้แก่มะขามถ้าเป็นของเมืองนอกก็ลูกพรุนนะพวกนี้เนี่ยมันมีรสเปรี้ยวเนาะมันก็จะไปกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติที่ลำไส้ให้เกิดการบีบตัวของลำไส้เพื่อไล่เอาอุจจาระออกไปเราก็จะรู้สึกอยากถ่ายรู้สึกมวนท้องรู้สึกปวดท้องเนาะถ้าเป็นตัวยาที่คุ้นกันก็คือพวกเซนนาหรือเซนโนไซหรือมะขามแขกนั่นเอง
มะขาม อืม หรือพวกยาเม็ดที่มันมีความแบบดูน้ำตาลน้ำตาลนะพวกนั้นแหละ
อ่าเพราะส่วนใหญ่มันทำมาจากพืชพืชสมุนไพรพวกนี้เนาะกลุ่มนี้เนี่ยเขาพบว่าถ้ากินต่อเนื่องนานๆมันจะทำให้เส้นประสาทถูกทำลายเหมือนด้านชาก็คือการรับความรู้สึกหรือการรับการกระตุ้นก็จะน้อยลงเรื่อยๆเพราะนั้นสังเกตว่ายิ่งใช้นานยิ่ง
ใช่ อืม ต้องใช้โดสสูงขึ้นเรื่อย
อ่าต้องเพิ่มจำนวนเม็ดถึงจะถ่ายบางคนโอ้โหคืนหนึ่งสิบเม็ดนะ
ๆ แล้วก็ถ้าไม่มียาคอยกระตุ้นน่ะ
โอ้โหก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยทีนี้
ไม่ถ่ายเลย
ไม่มีความอัตโนมัติแล้วอันนี้เป็นข้อเสียของกลุ่มนี้
อืม
ตัวเนี้ยต้องระวังนะครับ
จริงๆแล้วเราไม่อยากให้ใช้ยากลุ่มไหนต่อเนื่องแหละ
อืม
ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีฤทธิ์ในระยะยาวอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาคอยปรับปรุงเนาะ
อืม
เพื่อที่จะไม่ต้องใช้ยานี่เป็นเป้าหมายสูงสุด ก็คือหนึ่งกินน้ำให้พอใช่ไหม
อืม ก็คืออันเนี้ยเป็นเป็นเขาเรียกว่าปรับสุขนิสัย
อืม อืม การขับถ่าย
ใช่อันแรกทานน้ำให้เยอะๆเพราะว่าอุจจาระจะได้ไม่แข็งถูกไหมครับอันที่สอง
อืม ใช่ ก็ต้องกินไฟเบอร์ในชีวิตประจำวันให้มันมากขึ้นเพียงพอ
อ่า ครับก็คือผักผลไม้เนาะใครที่ทานไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวนี้มันก็มีไฟเบอร์สำเร็จรูปแต่ก็อย่างที่บอกต้องทานน้ำให้เพียงพอ
ใช่ ใช่ อันที่สามเราก็ต้องปรับลักษณะนิสัยการขับถ่ายที่เขาแนะนำก็โดยปกติก็คือให้ตื่น ตื่นเช้าที่มันจะพอมีเวลาเนาะ แล้วก็
คือไม่รีบเร่ง
กิน ไม่รีบเร่งกินน้ำหรือกินกาแฟ
อืม
ให้กระเพาะมันถ่างออก แล้วมันก็จะมี reflex โดยธรรมชาติเรียกว่า gastrocolic reflex
อ่า reflex เนี้ยมันคือทำให้เกิดความรู้สึกเดียวกันกับเวลาเราทานอาหารเด็ดใหม่ๆแล้วรู้สึกปวดอึทุกรอบเลยไม่ใช่ลำไส้สั้นนะมันคือกระตุ้น
อืม อืม ไม่ใช่ลำไส้สั้น
reflex นี้นั่นเอง gastrocolic
อ่า ถ้าเราฝึกเนี้ยทุกวัน เราก็จะกลายเป็นคนที่ถ่ายตอนเช้าก่อนออกจากบ้าน มันก็จะดี
ถูกต้อง โดยอัตโนมัติก็คือกลายเป็น
ใช่
bowel habit หรือเป็นลักษณะนิสัยการขับถ่ายของเราไปเลย
ใช่
นะครับนะ
เพราะฉะนั้น
อืม
ก็ต้องบอกว่าคำถามที่คนถามว่าจริงหรือไม่ที่การกินยาถ่ายไปนานๆและทำให้ลำไส้พัง
ก็ต้องบอกว่าเป็นความ
จริง
จริง
โอเคงั้นวันนี้เราก็ได้สาระกันพอแล้วก็เดี๋ยวติดตามกันต่อคลิปหน้าๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สองคนลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย